สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับคลิปนี้ผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนั่นเองนะครับคลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้นผมได้ทำตามหลักแห่งการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้นผมจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลยเพื่อก่อให้เกิดความกระชับฉับไวของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2565 นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นผมจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่านี่คือตัวตนของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับและไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นเป็นไพ่10 เหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญแบบนี้นะครับตามหลักของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีแล้วหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองนะครับและยิ่งถ้าเป็นไพ่10 เหรียญมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนั้นนะครับก็จะส่งผลดีมากๆเลยนะฮะต่อชาวราศีพฤษภนั่นหมายความว่าเรื่องการเงินการทองของชาวราศีพฤษภในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนั้นจะมีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับชาวราศีพฤษภต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภหลายๆท่านนี่อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าในช่วงนี้ต้องยอมรับเลยนะครับค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลูกๆหลานๆนะครับผมเปิดภาคเรียนก็มีค่าใช้จ่ายตามมาแบบเยอะแยะจริงๆนะครับหลายๆท่านนั้นถึงขนาดมีการหยิบยืมอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการหาเงินหาทองแล้วชาวราศีพฤษภเข้าใจดีเลยนะครับบางท่านนั้นบอกว่าตอนนี้หาเงินได้เท่าเดิมแต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นจริงๆเพราะว่าข้าวของต่างๆมันแพงขึ้นมากเลยนะครับผมแต่บางท่านนั้นบอกว่าหาได้น้อยกว่าเดิมอีกนะครับเงินในช่วงนี้หายากเหลือเกินมาเจอกับทางด้านของข้าวของที่แพงแบบนี้นี่ลำบากเลยทีเดียวนะครับผมนี่เป็นภาวะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจของบ้านเราแล้วก็เศรษฐกิจระดับโลกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเมื่อมีไพ่10 เหรียญมาอยู่ตรงนี้เตรียมตัวได้เลยนะครับชาวราศีพฤษภการเงินการทองของท่านนั้นจะดีขึ้นเห็นๆนั่นเองนะครับเตรียมหยิบเงินแสนเตรียมหยิบเงินล้านได้เลยนะครับไพ่10 เหรียญนี่จะดีมากๆเลยนะฮะสำหรับท่านที่ทำงานหรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนี่นะครับบางท่านนี่นะครับผมอาจจะเปิดกิจการ รับฝากขายบ้านอะไรประมาณนี้ ก็จะดีนะครับธุรกิจด้านนี้ บางท่านนะครับผมอาจจะเป็นเจ้าของโครงการที่ทำเกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์ เช่น เกี่ยวข้องกับทางด้านของการขายบ้านนะครับผมขายที่ดินขายคอนโด ขายทาวน์เฮาส์ในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยขอให้ท่านจัดโปรโมชั่นที่เหมาะสมกับลูกค้าของท่านนะครับจะมีลูกค้าเข้ามาจับจอง จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อโครงการต่างๆของท่านมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภแล้วยังจะส่งผลดีต่อท่านที่เป็นลูกน้องลูกจ้างเขาที่ทำงานในส่วนของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นเซลล์นี่นะฮะบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าค่าส่วนต่างจากลูกค้าที่เข้ามาซื้อโครงการต่างๆที่ท่านขายอยู่นั้นนะครับผมรับรองเลยนะฮะท่านจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจริงๆนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นชาวราศีพฤษภท่านใดที่ติดประกาศขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์บางท่านที่บอกว่าติดประกาศมาหลายปีแล้วแต่ว่ายังขายไม่ได้สักทีแต่พอมาถึงในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั้นท่านจะขายได้จะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วจะตกลงซื้อขายกันได้นั่นเองนะครับแล้วเงินก้อนใหญ่จะเข้ามาสู่กระเป๋าของชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าเงินแสนเงินล้านชาวราศีพฤษภจะได้หยิบอย่างแน่นอนนะครับในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนี้คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ใบที่2กันบ้างนี่คือไพ่เก้าไม้เท้านั่นเองสัญลักษณ์รูปไม้เท้าแบบนี้ตามหลักของไพ่ยิปซีแล้วก็หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับการงานนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าไพ่เก้าไม้เท้านั้นเป็นไพ่เรื่องของการงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับชาวราศีพฤษภขัดแย้งในวงงานขัดแย้งในธุรกิจขัดแย้งในแผนกของท่านในองค์กรของท่านอะไรประมาณนี้นั่นเององค์กรของท่านนั้นอาจจะมีการเล่นพรรคเล่นพวกนะครับองค์กรของท่านนั้นอาจจะมีความขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำนะครับการทำงานไม่เป็นเอกภาพขาดทางด้านของความรักสมัครสมานสามัคคีการทำงานไม่ไปในทิศทางเดียวกันบางทีมีการฉุดรั้งกันมีการกลั่นแกล้งกันอะไรประมาณนี้ทำให้เกิดความผิดพลาดในวงงานนั่นเองหลายๆท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไขงานที่ผิดพลาดนั่นเองนะครับหากว่าไม่มีใครนะฮะมาคอยกลั่นแกล้งมาคอยดึงรั้งต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่นะครับตัวท่านเองนั้นก็จะเพียงเสมอตัวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเกิดการขัดแย้งขึ้นตัวท่านเองทำงานไม่แล้วเสร็จหรือว่าทำงานแล้วเกิดความผิดพลาดนี่นะครับโอกาสที่ท่านนั้นจะถูกโยกย้ายไปดูแลงานด้านอื่นแผนกอื่นนั้นมีสูงมากๆเลยนะครับผมชาวราศีพฤษภหรือหากว่าโชคร้ายมากกว่านั้นก็คือตัวท่านเองนั้นอาจจะถูกพิจารณาให้ออกอย่างนี้เป็นต้นไพ่ใบนี้ไม่ดีมากๆเลยนะครับคราวนี้เราจะมาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่การงานเช่นกันที่อยู่ในตำแหน่งที่4นี่นะครับนี่คือไพ่6ไม้เท้า ไพ่6ไม้เท้านี่นะครับก็บอกชาวราศีพฤษภว่าขอให้ชาวราศีพฤษภไม่ต้องรีบร้อนในการทำงานทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนี้จะต้องเน้นความละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับดูให้ถี่ถ้วนนะฮะดูให้ดีอย่าให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าจะส่งผลเสียต่อท่านเป็นจำนวนมากเพราะว่าจะส่งผลเสียต่อท่านค่อนข้างมากนั่นเองขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบช้าๆได้พลาเล่มงามอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าท่านที่ทำงานอยู่ในสายงานหน่วยงานราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจสำหรับความหมายของไพ่6ไม้เท้านี่จะส่งผลดีนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมตัวท่านนั่นเองส่วนท่านที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนงานของท่านในช่วงนี้นะครับผมอาจจะช้าซะหน่อยนะฮะเพราะว่าตัวท่านเองนั้นจะต้องใช้เวลากับรายละเอียดของงานค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ The Temperance นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นหมายถึงวัฏจักรแห่งการหมุนเวียนนั่นเองนะครับหมายความว่าดวงของชาวราศีพฤษภหนึ่งหละนะครับในเรื่องของการเดินทางนั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลมีโอกาสที่จะได้เดินทางใกล้ไปติดต่อเรื่องของการงานไปพบปะลูกค้าไปสัมมนาอะไรประมาณนี้จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภได้แล้วก็ยังรวมไปถึงการเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องการเดินทางไปทำบุญหรือแม้กระทั่งการเดินทางไปท่องเที่ยวนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภยังไงก็ตามแต่นะครับชาวราศีพฤษภในเรื่องราวของการเดินทางนั้นต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าตัวท่านเองมีไพ่ The Tower ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดนั่นเองดังนั้นการขับรถขับราต่างๆของชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้จะต้องระมัดระวังมีสติอยู่กับตัวนั่นเองนะครับผมไม่ประมาทปฏิบัติตามกฎจราจรฝากด้วยก็แล้วกันนะครับมาต่อกันที่ความหมายของไพ่ The Temperance กันต่อเลยก็แล้วกันนะครับความหมายของไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั้นตัวท่านเองมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างล่ะนะฮะเปลี่ยนแปลงในด้านของการงานเปลี่ยนแปลงในด้านของที่อยู่ที่อาศัยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่เป็นไพ่9ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีบางท่านนั้นอาจจะถูกโยกย้ายหรือบางท่านนั้นอาจจะต้องมีการเปลี่ยนงานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับวิธีการแก้เคล็ดสำหรับไพ่ The Temperance นะฮะสำหรับชาวราศีพฤษภวิธีการก็คือว่าให้ท่านนั้นลองเปลี่ยนที่นอนกันดูนะครับอาจจะหันหัวนอนใหม่นะฮะเมื่อก่อนนั้นเคยหันไปทางทิศเหนืออาจจะลองหันไปทางทิศตะวันออกดูหรือว่าหันไปทางทิศใต้ดูอย่าหันไปทางทิศตะวันตกก็แล้วกันนะครับอันนี้ไม่ดีนะฮะหรือว่าบางท่านนั้นนะครับผมที่บ้านอาจจะมีหลายห้องอย่างนี้ลองเปลี่ยนห้องนอนใหม่ดูนะครับไปนอนอีกห้องหนึ่งสักอาทิตย์2อาทิตย์อะไรประมาณนี้จะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนั่นเองนะฮะซึ่งจะทำให้สิ่งที่เราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงเช่นเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จะไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาต่อกันที่ไพ่ The Star นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ไพ่ The Star นี่ผมถือว่าเป็นไพ่แห่งความหวังนั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภหลายๆท่านนะฮะแม้ว่าในช่วงนี้จะตกงานว่างงานก็ตามแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนั้นมันเหมือนกับตัวท่านเองนั้นมีความหวังขึ้นมานะครับเหมือนกับว่าตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่นั่นเองอาจจะมีคนชักชวนไปทำงานด้วยหรือว่างานใหม่ที่ท่านไปสมัครแล้วรู้สึกว่าเขาสนใจในตัวท่านมากอะไรประมาณนี้มันเริ่มเห็นความหวังแล้วอย่างนั้นเป็นต้นนั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The Star ไพ่ The Star จริงๆแล้วนี่นะครับเป็นช่วงของการพักผ่อนท่องเที่ยวเป็นช่วงของการพักร้อนนั่นเองหลังจากที่หลายๆท่านนั้นเคร่งเครียดกับการงานมานานเหลือเกินนี่นะครับอยากจะพักผ่อนนะฮะอยากจะพักผ่อนทั้งกายแล้วก็ใจพักผ่อนสมองบ้างอะไรประมาณนี้ก็เลยมีโอกาสไปท่องเที่ยวไปทะเลบ้างไปขึ้นเขาขึ้นดอยบ้างนะครับผมไปชมธรรมชาติที่เขียวขจีในช่วงของฤดูฝนแบบนี้ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับบางทีตัวเราเองนั้นทำงานมากจนเกินไปบางทีมันตื้อเหมือนกันนะฮะสมองเนี่ยเวลาเราได้พักผ่อนอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวนี่บางทีมันอาจจะคิดอะไรดีๆขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการว่างงานนะฮะแต่ว่าตัวท่านเองก็ไม่เดือดร้อนนั่นเองนะครับและไพ่ The Star นี่นะครับยังอาจจะหมายถึงว่าชาวราศีพฤษภบางท่านนั้นอาจจะกำลังก่อสร้างบ้านหลังใหม่นั่นเองบางท่านนั้นอาจจะกำลังซื้อบ้านใหม่อย่างนี้เป็นต้นบางท่านนั้นอาจจะกำลังต่อเติมบ้านนะครับตกแต่งภายในอย่างนี้บางท่านก็อาจจะกำลังซื้ออุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเข้าบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับการงานที่จะดีสำหรับไพ่ The Star ก็คือผู้รับเหมาก่อสร้างทั้งหลายนี้นะครับท่านจะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนและนอกจากนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์การขายเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆพวกนี้ก็จะดีนะครับและรวมไปถึงหลายๆท่านนี่นะครับผมที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านของการตกแต่งสวนนะฮะการตัดแต่งกิ่งการปลูกต้นไม้การปลูกหญ้าอะไรพวกนี้จะดีนะครับผมถ้าหากว่าเป็นธุรกิจด้านนี้นั่นเองนะครับคราวนี้ขยับมาที่ไพ่ The High Priestess กันบ้างนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 เนี่ยไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแฟชั่นความสวยความงามของผู้หญิงนะครับหากว่าชาวราศีพฤษภนะครับผมที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับร้านเสริมสวยหรือว่าจะเปิดร้านทำเล็บอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าบางท่านนี่นะฮะขายพวกเครื่องสำอางขายพวกกระเป๋ารองเท้าหรือว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าของผู้หญิงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนี่จะดีมากๆเลยนะครับชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่เก้าดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ 10 เป็นไพ่บทสรุปซิด้วยนะครับผมตำแหน่งนี้ก็มีความสำคัญเช่นกันไพ่เก้าดาบนี้ผมถือว่าเป็นไพ่เคราะห์คล้ายๆกับไพ่ The Tower เลยนะครับไพ่เก้าดาบนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพร่างกายของชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะมีปัญหาได้ ยังไงดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับและไพ่ใบนี้บางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภโดยตรงแต่อาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ของชาวราศีพฤษภอย่างนี้ก็ได้นะครับและไพ่ใบนี้บางทีนี้อาจจะส่งผลรุนแรงถึงขนาดที่ว่าอาจจะต้องสูญเสียญาติของเราไปอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองทั้งไพ่ The Tower แล้วก็ทั้งไพ่เก้าดาบผมถือว่าเป็นไพ่เคราะห์จึงอยากจะให้ชาวราศีพฤษภนี่นะครับมีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะมีการไปทำบุญใส่บาตรพระบ้างนะครับไปทำสังฆทานหรือว่าปล่อยนกปล่อยปลานะครับผมร่วมบริจาคในการไถ่ชีวิตโคกระบือร่วมบริจาคในการซื้อโลงศพนะครับผ้าห่อศพนะฮะมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆอันนี้จะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลและก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยนะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะสะดวกในการสวดมนต์ไหว้พระนะครับนั่งสมาธิให้จิตสงบอันนี้ยิ่งดีเพราะว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญละเอียดนั่นเองนะครับจะทำในช่วงเช้าก่อนออกไปทำงานหรือว่าจะทำในช่วงเย็นก่อนเข้านอนให้เวลาสักประมาณ15นาที20นาทีอย่างนี้พอทำเสร็จแล้วนี่นะครับผมอย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆภัยร้ายๆจะเบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภครับ เอาล่ะนะครับเราคุยกันไปถึงเรื่องราวของการงานไปแล้วมีทั้งดีและไม่ดีนะครับคราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งหลังเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าชาวราศีพฤษภได้ไพ่10เหรียญและอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากคือตำแหน่งที่1ไพ่ใบนี้นั้นจะส่งผลในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภส่งผลด้านบวกนั่นเองนะครับส่งผลด้านดีนั่นเองนะฮะชาวราศีพฤษภไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาตามที่ผมบอกไปนะครับว่าท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนี่จะดีมากๆเลยนะครับไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลดีนะครับต่อชาวราศีพฤษภที่ประกาศขายที่ขายทางประกาศขายบ้านขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์หลายๆท่านนี่บอกว่าประกาศมานานมากเลยนะครับผมแต่ก็ไม่มีใครสนใจหรือว่าติดต่อเข้ามาก็เงียบหายไปอย่างนี้เป็นต้นแต่พอมาถึงในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาและสามารถที่จะตกลงซื้อขายกันได้ตัวท่านเองจะได้เงินก้อนใหญ่จะได้หยิบเงินแสนจะได้หยิบเงินล้านอย่างแน่นอนนะครับและไพ่ใบนี้นั้นยังเป็นไพ่ให้โชคด้วยนะฮะชาวราศีพฤษภยิ่งมาอยู่ในตำแหน่งที่1นี่มีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับหลายๆท่านนะฮะที่ซื้อหวยที่ซื้อลอตเตอรี่ในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนตัวท่านเองมีโชคใหญ่รออยู่นั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่2เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่6นี่นะครับไพ่2เหรียญนี่จะดีมากๆสำหรับท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกบัญชีการเงินนี่นะครับการงานของท่านนั้นจะราบรื่นแล้วก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้ใหญ่นั่นเองนะครับท่านที่ประกอบอาชีพนะฮะที่เปิดสำนักงานตรวจสอบบัญชีทั้งหลายเหล่านี้งานจะเยอะแล้วก็การงานของท่านนั้นจะราบรื่นนั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนด้านไม่ดีของไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบางท่านชาวราศีพฤษภนั้นยังอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นะครับผมอาจจะติดขัดเรื่องของการเงินอาจจะมีการหยิบยืมเรื่องของการเงินอะไรอยู่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแม้ว่าการดูดวงในครั้งนี้จะเป็นการดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะครับผมแต่นี่คือการดูดวงแบบภาพรวมนั่นเองนะฮะไม่ได้เจาะจงลงไปส่วนบุคคลนะครับผมดังนั้นอาจจะมีชาวราศีพฤษภบางท่านนั้นดวงชะตาอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมว่ามานะครับผมอาจจะเกิดความแตกต่างกันได้เพราะว่าเรื่องรายละเอียดของดวงชะตานั้นมันมีข้อปลีกย่อยอีกเยอะมากๆเลยนะครับถ้าจะให้ดีนะฮะอยากจะให้ชาวราศีพฤษภนั้นมาตรวจเช็คดวงชะตาส่วนตัวกับผมอาจารย์นุได้เลยนะครับผมตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยและไพ่ใบนี้นี่นะครับผมชาวราศีพฤษภถ้าหากว่าได้เงินได้ทองเข้ามาแล้วอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินนะครับตัวท่านก็ต้องดูให้ดีนะฮะว่าคนที่มาขอหยิบยืมเงินท่านเนี่ยเขาจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะคืนเงินท่านหรือเปล่าถ้าหากว่าไม่ดูแลในด้านนี้โดยละเอียดนี่นะครับตัวท่านเองนั้นก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันคือให้เขาหยิบยืมไปแล้วแต่จะไม่ได้เงินคืนอย่างนี้เป็นต้นบางทีเพื่อนสนิทคนสนิทเลยนะครับมาขอหยิบยืมเงินบางทีก็อาจจะไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับอาจจะเสียทั้งเพื่อนสูญทั้งเงินได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับคราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่คือไพ่2ถ้วยนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่9เนี่ยไพ่2ถ้วยนี่นะครับก็เป็น1ไพ่ความรักที่ดีนั่นเองจริงๆแล้วไพ่ความรักนี่มีเยอะนะฮะไพ่รูปถ้วยนี่มีประมาณสัก 13-14 ใบแต่ว่าไพ่ที่ดีนั้นมีเพียง3ใบเท่านั้นก็คือไพ่2ถ้วยที่ชาวราศีพฤษภได้นี่แหละนะครับแล้วก็มีไพ่3ถ้วยและไพ่10ถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นตัวท่านเองอาจจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือบางท่านนั้นอาจจะได้เจอคู่เลยนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่งเริ่มต้นนั่นเองนะฮะในการที่จะสานต่อความสัมพันธ์บางทีอาจจะคุยกันแล้วถูกคอถูกใจอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับยังไม่ถึงขนาดที่ว่าจะพัฒนาเป็นแฟนต้องให้ระยะเวลานะครับผมกับเรื่องนี้อีกสักพักหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าจะให้ผมตอบในตอนนี้ว่าจะได้เป็นแฟนกันไหมจะได้แต่งงานกันไหมนี่นะครับมันยังเร็วเกินไปนะฮะที่จะตอบในตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าต้องใช้เวลานั่นเองแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้นะครับผมไพ่ The High Priestess เนี่ยหมายความว่าผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมจะหันมาใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้นในเรื่องราวของความสวยความงามการแต่งตัวอะไรต่างๆพวกนี้แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั้นค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เป็นส่วนตัวค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองสักนิดหนึ่งอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะไพ่ใบนี้นั้นยังหมายถึงการรักอิสระด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคุณผู้หญิงชาวราศีพฤษภ และนอกจากนั้นไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นี่นะครับผู้หญิงชาวราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังนะฮะว่าผู้ชายที่เข้ามาสนใจมาชอบท่านมารักท่านในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจในการที่จะตอบรับรักเขานะครับขอให้คบกันไปสักพักหนึ่งนะฮะใจเย็นๆนะครับให้วันเวลามันพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในตัวของผู้ชายคนนี้ก่อนบางทีคนที่เข้ามาจีบท่านนั้นเขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วระวังนะครับตัวท่านเองนั้นจะตกเป็นเมียน้อยเมียเก็บของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับผมและไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์ถ้าเป็นคุณผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นไพ่ใบนี้คือดวงเมียน้อยนั่นก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะมีก้งมีกิ๊กนะครับผมอาจจะมีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตของท่านเป็นคนที่สะสวยบางท่านนี่นะครับผมอาจจะมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีเมียน้อยเมียเก็บเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องดูให้ดีนะครับผมเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นั้นเธอเป็นคนที่รักอิสระและที่สำคัญนะครับผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นจะไปควบคุมอะไรเธอไม่ได้เลยนะฮะเธออยากจะมาเธอก็มาเธออยากจะไปเธอก็ไประวังจะเจ็บช้ำน้ำใจได้นะครับผมนี่คือความหมายของไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Star นี่นะครับผมชาวราศีพฤษภบางคู่นั้นน่ะอาจจะมีแฟนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าระยะหลังนี่นะครับห่างๆกันไปอาจจะด้วยหน้าที่การงานที่ยุ่งมากๆหรืออาจจะด้วยสาเหตุอื่นใดก็ได้นะครับผมแต่บางท่านนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรอยู่ตัวคนเดียวก็สบายใจได้นะครับผมรู้สึกว่ามีความสุขไปอีกแบบหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะยังไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่องแฟนนั่นเองนะครับสนใจเกี่ยวกับเรื่องของปากท้องการทำมาหากินการงานมากกว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Star นั่นเองนะครับ แต่สำหรับไพ่9ดาบไพ่ The Tower นะครับแล้วก็ไพ่9ไม้เท้าเนี่ยเรื่องของความรักนั้นไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าไพ่3ใบเนี่ยเป็นไพ่ที่ให้โทษนั่นเองนะครับเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองดังนั้นอาจจะส่งผลต่อชาวราศีพฤษภบางคู่นะครับที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักมีปากมีเสียงกันบางท่านนี่บอกว่าทะเลาะกันมานานบางท่านนี่บอกว่าแยกห้องนอนกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันก็จริงนะครับผมแต่ว่านอนคนละห้องนอนคนละเตียงอะไรประมาณนี้พอมาถึงในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นค่อนข้างรุนแรงถึงขั้นขนาดที่ว่าจะต้องเลิกรากันแล้วล่ะนะครับคราวนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ